สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโคราชอสังหาขายที่ดิน คลิปนี้ก็มีข่าวดีมาบอกต่อสำหรับผู้ที่แสวงหาที่ดิน ที่ต้องการที่ดินไซส์เล็ก ติดถนนเลี่ยงเมืองสายฉอฉิ่ง หมายเลข หนึ่ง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  โอกาสของท่านที่จะได้เป็นเจ้าของมาถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวตามไปชมแปลงที่ดินกันเลยนะคะ
ครับที่แปลงนี้นะครับก็ตั้งอยู่ที่ตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง และมีเลขที่โฉนดคือ สองเจ็ดห้าหนึ่งแปดศูนย์ ที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะมีเนื้อที่ทั้งหมด สองไร่ สองงาน สี่สิบจุดห้า ตารางวา หน้าแปลงมีความกว้าง สี่สิบห้า เมตร ลึก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ที่ดินแปลงนี้ก็อยู่ติดกับถนนเลี่ยงเมืองสายฉอฉิ่ง เส้น หนึ่ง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  เลยนะครับน้องน้ำ
ค่ะ แล้วการเดินทางไปยังแปลงที่ดินก็ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะแปลงเราอยู่ติดถนนเศรษฐกิจ ทำให้การเดินทางไปยังแปลงที่ดินก็สะดวกมากๆเลยล่ะค่ะพี่ภูมิ
ใช่แล้วครับน้องน้ำ การเดินทางนะครับ เราจะเริ่มต้นการเดินทางจากถนนมิตรภาพนครราชสีมา ก่อนถึงโรงเรียนมหิศราธิบดี เราจะเลี้ยวซ้ายจากถนนมิตรภาพเข้าไปทางถนนเลี่ยงเมืองสายฉอฉิ่ง หมายเลข หนึ่ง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  ประมาณ เจ็ดจุดสอง กิโลเมตร ผ่านบ่อตกปลาบำรุงเกาะฟาร์ม ไปนิดหน่อย ที่ดินก็อยู่ซ้ายมือติดถนนเลยครับท่านผู้ชม
สำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดิน อยู่ติดถนนเศรษฐกิจสายฉอฉิ่ง หมายเลข หนึ่ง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  เพื่อที่จะทำธุรกิจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค้าขาย โกดังเก็บสินค้า ร้านกาแฟ คาเฟ่ ร้านค้า ร้านอาหาร ขอแนะนำแปลงนี้เลยนะคะ ขนาด สองไร่ สองงาน สี่สิบจุดห้า ตารางวา ขนาดกำลังพอเหมาะที่จะสร้างธุรกิจขนาดย่อม และยังอยู่ติดถนนเศรษฐกิจแบบนี้ ต้องรีบคว้าไว้เลยนะคะ เพราะมีรถสัญจรตลอดเลยล่ะค่ะพี่ภูมิ
ครับน้องน้ำ ที่ดินนะครับ ทำเลดีอยู่ติดถนนเลี่ยงเมืองสายเศรษฐกิจ เราขายในราคา สามจุดแปด ล้านบาทต่อไร่ มีเนื้อที่ทั้งหมด สองไร่ สองงาน สี่สิบจุดห้า ตารางวา รอช้าไม่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชม ที่ดินทำเลดีแบบนี้ ราคานี้เจอได้ที่นี่ที่เดียวนะครับน้องน้ำ
ใช่แล้วค่ะ ช้าหมดอดนะคะคุณผู้ชม ทำเลดีแบบนี้ต้องรีบคว้าไว้เลยนะคะ เพราะในอนาคตข้างหน้า พื้นที่ตรงนี้จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นอีกแน่นอนค่ะ
ครับสำหรับท่านใดที่อยากเข้าไปชมแปลงที่ดิน ก็สามารถเดินทางมาได้ตามการเดินทางที่เราแจ้งไว้ให้ต้นคลิปได้เลยนะครับ หรือจะคัดลอกค่าพิกัดของที่ดินไปค้นหาใน Google Map ได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้คลิป และสำหรับท่านใดมีความสนใจแปลงที่ดินของเรา หรือสนใจอยากจะฝากรีวิว ฝากขาย หรือซื้อที่ดินกับเรา ก็สามารถติดต่อกับเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ห้า แปด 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 สาม และ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ศูนย์ สอง หก ศูนย์ ศูนย์ ครับ
ค่ะ หรือจะทัก inbox เข้ามาที่เพจ Facebook ขายและซื้อที่ดิน โคราชอสังหา by ชายน้อย ท่านสามารถสอบถามและต่อรองราคากับเราได้เลยนะคะ จะมีแอดมินคอยตอบท่าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน by ชายน้อยทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้น้ำและพี่ภูมิก็ขอตัวไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ